สวัสดีชาวมิถุนค่ะ คุณได้ไพ่นะคะ The Chariot ที่กลับหัวส่วนเขาเป็นเด็กถือคทาขึ้นมากลับหัวนะคะ วันนี้ตัวคุณเนี่ยเหมือนพยายามจะปรับตัวให้เข้ากับคนรักนะคะ หรือว่าลดนะคะข้อขัดแย้งนะคะ เรื่องอะไรที่ผิดใจกันเนี่ยคุณพยายามที่จะปรับให้เข้ากันให้ได้นะคะ ส่วนตัวเขาเนี่ยยังมีอารมณ์ของการใจร้อนนะคะหรือการดื้อมีทิฐิหรือว่าอยากจะเอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่นะคะ แต่อย่างไรก็ตามเมย์มองว่าเมื่อเขาแรงคุณอ่อนนะคะ ยังไงก็สามารถที่จะไปต่อได้นะคะ มีพลังงานได้ something better ด้วย ในอนาคตอันใกล้ค่ะ เดี๋ยวก็จะมีสิ่งที่มันดีกว่านะคะ เข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ บรรยากาศที่ดีกว่า การปรับความเข้าใจกันได้นะคะ การอะลุ่มอล่วยกันนะคะ หรือว่าอารมณ์ที่เย็นลงของแฟนนะคะ คุณได้พลังงาน soulmate ตรงนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าเป็นเนื้อคู่กันนะคะ หรือว่าถ้าถามว่ามีโอกาสจะได้ลงเอยไหมในความสัมพันธ์ที่มีปัญหาแบบนี้ยังมีความหวังอยู่นะคะ ยังมีโอกาสที่จะได้ครองคู่กันนะคะ